สวัสดีครับ <coughs> อ่าวันนี้ บ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บก็เจอกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะ เลิกแล้วนี่ก็ มีซุปหน่อไม้มานำเสนอนะครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้แล้วก็น้ำซุปหน่อยนึง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้สบายๆนะครับเข้างานตอนเช้าครับเสาร์วันจันทร์ เข้างานตอนเช้าวันจันทร์นะ อากาศก็หนาว อยู่ชลบุรีก็หนาวประมาณยี่สิบสององศานะครับเนาะ ยังหาคำเว้าบ่ได้ <laughs> อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะครับไปเรื่อยๆ วันนี้ซุป ซุปหน่อไม้ครับเพิ่งจะเฮ็ดเสร็จตื่นสายวันนี้ แล้วสิไปพี่น้องเบิ่งก่อนแล้วก็โอ๊ย คือสิเว้าแท้เฒ่านี้คือมักเว้า <laughs> ม่วนๆนำกันครับพี่น้องซุปหน่อไม้ ผักลวกเราจนเหี่ยวเบิดแล้วล่ะ ก็สิจัดฉากจบ กุ้ง กุ้งฝอย ไปตลาดมามื้อนี้ มีตังแปดสิบบาทพี่น้อง แต่น้ำแต่น้ำยานางถุงหนึ่ง แต่ผักสองอย่างแต่กุ้งห้าสิบบาท มาเฮ็ดคลิป แก้เหงาเนาะเพื่อพี่น้องจะได้คิดพ้อ แซ่บคือเก่าล่ะครับ ซื้อผักขามากำหนึ่ง เป็นที่หาต้นพี่น้องเอ้ย เลยไปปลูกกินเองแล้วครับ เกษียณก่อน ตอนใหม่ อืม ดอกไม้ประดับคนมา บ่รู้ว่าคลิปมันสิออกมาได้แนวใดนะครับแต่ว่า <coughs> ก็ เน้นคุยกันดีกว่านะครับเนาะ ก็บอกนะ กินข้าวแลงคุยกับพี่กับน้องนะครับเนาะเลยจะเข้ามาเบิ่งมาชมกัน เบิ่ง character เอา ครับ เราอาจจะกินข้าวบ่แซ่บ แต่เราเว้าม่วนก็ได้ก็ได้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ ต้มยำกุ้งครับ เฮ็ดพอถ้วยหนึ่ง กินข้าวบ่มีน้ำรองคอบ่ได้เด้ ต้องมีน้ำรองคอนะครับตามธรรมเนียม ธรรมเนียมของคนภาคกลางเพิ่นก็ มีแจ่ว เอ่อมีน้ำพริกมีผักลวก มีแกงเลียงหยังประมาณนี้นะ แล้วคนอีสานก็ <coughs> ง่ายๆ มีแจ่วมีของปิ้ง นะสมัยโบราณเนาะแต่สมัยนี้ก็คือคือกันเบิดแล้วล่ะ มีหมูกระทะหมูกระทะสิกินหมูกระทะอย่างเดียว กับข้าวที่บ่าวหวานเฮ็ดลงคลิปนี่บ่าวหวานสิเฮ็ดแบบรสชาติกลางๆก่อนเนาะบ่ได้แบบ จัดจ้านบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่าเรากินคนเดียวเนาะบ่จำเป็นจะต้องว่าไปเฮ็ด ให้มันจัดจ้านจนเกินไปครับก็มีมื้อเดียวล่ะมื้อนั้นน่ะเผ็ด ความเผ็ดมันเฮ็ดออกมาให้เห็นเห็นเลย ผักหลงเบาหวาน <laughs> หลงซื่อ ต้มยำ มีกุ้งด้วยครับ เอากุ้งใส่สามตัวซื้อกุ้งมาห้าสิบบาทครับพี่น้อง ซื้อกุ้งมาห้าสิบบาท นะครับถ้าก็แบ่งเฮ็ดเนาะ อืม ช่วงนี้อากาศ แถวชลบุรีมันอ่ามีอากาศเย็นเนาะปลาปลามันต้องน้ำครับปีนี้ บ่าวหวานบ่ได้เตรียมแหไปเลย สอบแหสามเดือนสอบแหบ่ทันเสร็จ เลยบ่ได้ไปหว่านแหนำเขา แต่แล้วพี่น้อง ก้อยหน่อไม้ครับ ก้อยก้อยเองครับ ผักขาบ่ได้ปลูกเองครับซื้อมา ปลูกเองบ่ได้หรอก เดี๋ยวได้แม่เฒ่ารวยๆก่อน สิไปปลูกอยู่บ้านแม่เฒ่านั่นล่ะ กุ้งฝอย กุ้งฝอย แซ่บอยู่ครับ ก็อยากคุยไปโดนๆอยู่แต่ว่าคลิปมันสิยาวเนาะได้แปดนาทีแล้ว คลิปยาวเพิ่นก็บ่อยากเข้ามาเบิ่งเนาะบ่าวหวาน บ่ได้มีสาระ เฮ็ดคลิปคนเดียวมาหลายคลิปแล้วครับผมคิดว่าผมโดดเดี่ยวแล้วล่ะ ลูกน้องทีมผมแล้วล่ะ แสดงว่า ผมต้องเดินด้วยด้วยลำแข้งของเจ้าของแล้วล่ะ ลูกน้องทีมผมหลายคลิปแล้ว พักยังครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับพักยัง แถวบ้านผมเพิ่นเอิ้นอีกอย่างหนึ่งแถวภาคอีสานเอิ้นอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ผมมัก เห็นเขาตำบักหุ่งครับ มื้อนี้บ่ได้ซื้อสะเดามาเลยครับ เงินบ่พอครับ เหลือตังเข้าตลาดแปดสิบบาท ยังกินแห้งแซ่บเลยนี่ แต่กินกุ้งฝอยกันเนาะ โอ้มันอร่อยมากเลยอ่ะมันละลายในปากอ่ะพี่น้องอ่ะ ก้อยหน่อไม้สามหน่อครับ จะไปกินมื้อนี้ก็ล่ะ อืม เสียงดังเลยเขาว่าโวยวายข้างห้องเขามาใส่ <laughs> มันหมายครับ อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของอยากมี ที่เป็นของเจ้าของเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เต็มที่ อดเอาตัวเฮาเนาะคนเฮา เขาเอิ้นว่าต้นทุนชีวิตคนคนเฮามันมันมีบ่เท่ากันนะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับว่าเฮา เฮาสิสร้างเฮาสิแปลงจั่งใดเฮาสิเดินไปแนวใด กินบ่เบิ่งมือเบิ่งพวกแล้ว มาเลยครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเลยครับ บ่าวหวานพาม่วน พาแซ่บก็อยู่นี่คือเก่าล่ะเดี๋ยว ช่วงนี้เขาว่าโควิดกำลังจะระบาดเนาะแล้วบ่าวหวานจะลงจะลงคลิปร้องเพลงนะครับเนาะ โควิดซ่าสิมากอดนะครับเนาะ เพลงนี้ผมเคยเสียเมียไปแล้วคนหนึ่ง ก็ย้อนเพลงนี้ล่ะ สิขอมาใหม่สักคนอีกได้บ่ พิจารณาเอานะครับเนาะ หรือว่าโอ้ยเฒ่าห่านี่ แค่คลิปหาเมียบ่แค่ YouTube หาเมียบ่ มันเป็นไปได้ก็อยากต้องการนะครับ คนเรา อยู่ผู้เดียวบ่ได้หรอก เขาไปสร้างเขามาอยู่ผู้เดียวก็สร้างมาคู่กัน นอกเรื่องวันนี้สิบสองนาทีละ ก็ว่าไปนะครับเนาะคนเรามันแตกต่างกัน เขาดีเกินไปก็ว่าเขาดีบ่พอ แล้วก็บ่ต้องไปโทษกันหรอกโทษวาสนา บ่แม่นวาสนาคนกาฬสินธุ์เด้ ตัววาสนาของเรานี่แหละ มันดีบ่เผ็ด สบายชิวๆแล้วเขาว่าการกิน การกินแบบมีความสุข กับการกินแบบทรมานมันแตกต่างกันนะครับ ผมว่า ยอดวิวยอดไลค์จะได้น้อยได้หลายก็ตาม แต่ว่าคนทำมีความสุขคนเบิ่งมีความสุขผมว่าจะดีกว่า เนาะ เฮ็ดบ่คือหมู่ เฮ็ดให้หมู่อยากนำมันคือจั่งเป็นเด็กน้อย แต่บางครั้งก็พริกเกลือเนาะ กินให้กินให้หมู่อยากนำ อยู่เป็นเหนียวก็หนาว ใส่เสื้อหนาว แต่บ่ใส่เสื้อนี่บ่หนาวเลยแต่วันนี้ใส่เสื้อหนาว อืม แล้วก็ม่วนไปใส่นำกันนะครับเนาะ กินละห้าบาทนะครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกผักกินเนี่ยสิฮู้ ผู้ใดซื้อผักกินก็สิฮู้คือกัน อืมสิบห้านาทีแล้วพี่น้องวันนี้บ่มี บ่มีหยังเว้านะครับเนาะ ก็ขอฝากถิ่มท้ายไว้คือเก่าล่ะ บ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บ ก็กดแชร์กดไลค์กดหางกระดิ่งกดอิหยังก็ว่าไป กดติดตามกันไปนะมาคุยกันม่วนๆขำๆไปอย่าไปซีเรียสอย่างมากมาย ก็พยายามเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแหละครับ ช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเนาะ น่าจะช่วงปลายๆมันอาจจะมีโลกสรุป ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังใจทำงาน เราบ่ได้อยู่คนเดียวบ่ได้อยู่โดดเดี่ยวมีคนเคียงข้างเราที่ว่า เป็นคนที่แบบ คอยสนับสนุนเราคอยให้กำลังใจคอยแนะนำเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับตอนนี้บ่าวหวานก็โดดเดี่ยวอยู่ ก็ไปเรื่อยๆก่อน นะครับเนาะ สวัสดีครับกดแชร์กดไลค์ผมได้เลยครับเด้อ